ไม่เปิดคลิปอ่ะ
<laughs>
โอเค วิธีเปิดคลิปของเราก็ตัดเข้าสปอนเซอร์ Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ และหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map kinglegacy Blox Fruits และ map ต่างๆ อีกมากมาย แถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อ และสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่น ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ kinglegacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop
เรื่องของเรามันจะแค่เล่น
เธอไม่ต้องสาวมากับเศษเล็บอย่าพูดเลยคนเก่าคนละเลเวลอาจไม่มันแค่ใจมันเยือกเย็นแค่อยู่ในใจฉันก็
เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Blox Fruits อีกเช่นเคยนะฮะ ในวันนี้เราอยู่ในคอนเทนต์สุ่มผลตามสูตรคนดู ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ซึ่งก็ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ดูข้างบนนะมันทำอะไรกับนั่นน่ะ จริงๆเซิร์ฟนี้มีโมจิตื่นนะครับคุณผู้ชมฮะนะเพราะงั้นก็ต้องระวังหน่อยแล้วก็ระวังโดนกระทืบตายแล้วก็จะผลอะไรผล dark ใช่ป่ะ
อยู่สามตัวเลยข้างหน้า
ไปดิ ไปรีบวิ่งไปสุ่ม เอ้ย โก้ต้องใช้สูตรด้วย โก้พิมพ์ว่าทับ e ทั้งหมด สี่ ครั้งเข้าใจปะคืออย่างที่คนรู้เลยนะครับ คือเราไม่สามารถเล่นแบบเหมือนเมื่อก่อนได้แล้วนะครับ เพราะว่านั่นแหละนะ ต้องเวลห้าสิบถึงจะสุ่มได้ ผมก็เลยให้โก้มาสุ่มให้ผมนะฮะ ไปเลย เดี๋ยวพี่ไปด้วยดีกว่า
หมาเน่าไป
เฮ้ย ไปงั้นเลยเหรอ เดี๋ยวพี่ว่ายน้ำตามไปเว้ย
ไปจริงเหรอ
อุ้ยโก้โอ้โหมันน่ากลัวจังเลยวะ
ผมบอกว่าผมไปไม่ได้
โก้พิมพ์พิมพ์สูตรตรงนี้ดิ พิมพ์สูตรตรงนี้แล้วคอยไปไง
เอาแล้วผมโอ๊ยมาบินอยู่กลางอากาศอีกโอ้
โอ้ฉลาดเนี่ยอุ้ยแล้วมันอะไรวะนั่นน่ะ มันดูน่ากลัวจังเลยวะไอ้พวกนั้นน่ะ
มันมาแล้ว โอ้
ก็ระวังอยู่ดีสามสิบล้านก็หัวแตกนะก็
ยืนสุ่มอยู่ดีตาย
แล้วทำไมเสียงเพลง Blox Fruits มันหลอกหลอนพี่วะนี่พี่ปิดไปแล้ว ครับในตอนนี้นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกว่า Roblox ผมมันจะ bug นะครับ มันแบบเข้าพร้อมกันสองอันนะทั้ง beta ทั้งแบบ Roblox อะไรไม่รู้เลอะเทอะนะครับ แล้วก็ก็ต้องหนีไอ้พวกเมื่อกี้นะครับโอ้เกือบตายนะฮะเกือบเสียแล้วดิ สามสิบ เอ็ม นี่ก็นี่เองเลยก็
ไม่ผมไม่ได้เอาจริงผม
โอเคแต่ตอนนี้ก็ต้องให้โก้พิมพ์เนี่ยโก้พิมพ์เลยเดี๋ยวพี่ไปดูด้วยว่าจะได้ผลอะไรเฮ้ยโก้ งู
อะ
งู
อะไรวะ
งูมันกำลังจะไปดวงอาทิตย์เฮ้ยโก้ทำเสียงอะไรวะ
เฮ้ยวิวตัดมาแล้ว
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
อันนี้ผมต้อง
เฮ้ยผลแสงเหรอแล้วมันช้าจังเลยวะ เฮ้ย <laughs> โคตรเลือนอ่ะโก้โคตรขี้เลือนอ่ะ
อันนี้ผมสุ่มเลยใช่ปะ
เออเสร็จแล้วก็สุ่มเลยได้ผลอะไรขอให้ผลพระสาธุ
ไปไกลไป รู้สึกผ่านนี่นี่ตายไป
<laughs> ตายห่าหมดเลย เฮ้ยก็จังไรเลยก็อันนั้นไม่อยู่ในสูตรนะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยมานี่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 อย่าไปไหนมานี่มานี่
อยู่ใส มานี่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 ทิ้งทิ้งเลยทิ้งเลย ผลระเบิดแน่เลยดูซองเฮ้ย โอ้โห ผลระเบิดยังดีกว่าเยอะเลย
เอาพี่ก็ใช้ดาบเลยไงเออ้
โอ ยโอเคครับกินก็กินไว้โอ้โหผลแม่ง
เออทิ้งเข้าไปแล้วอ่ะ
โอ้โหไม่มี rework เหรอ
มันเป็นผล ประมาณว่าพี่ต้องเอาชีวิตรอดยังไงแบบเออมันมันมันช่วยมันช่วยในการบ้าประตูไงพี่
นี่จริงๆไม่ต้องเอาชีวิตรอดก็ได้ด้วยแบบเหมือนคนปกติเขาเล่นกันนะ
เออกดรูปภาพกลับไปอ่ะเออ
โอเคไม่เป็นไรนี่ครับถือว่าได้ผลอะไรก็ผลนั้นแหละนะผลนี้มันอันนี้ปะวะมัน เอ โอ อี ปะ
ใน เอ โอ อี มันมันไม่ไม่ไม่ตีเดียวตัว
ใช่เออ
เออ
เฮ้ยชิบหายแล้ว มามาดิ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 มาลองดิ
<laughs>
ตอนนี้ Blox Fruits เหมือนจะอัปเดตไอ้สามเหลี่ยมตรงกลางกลับมาคืนนะครับตอนแรกเห็นว่ามันเอาออกไปแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิด ปึ๊บ
ผมมันเอาออกไปแล้วเอาเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมดีกว่าแต่มันก็บักละ
อ่ะลองเคาะดิ ได้อยู่มั้งพี่ว่ามันน่าจะติดหรือเปล่าวะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ยืนตรงนั้นแหละหมาดอนแป๊บ
หมานอน
อืมโอ้โหทีละตัว แย่ละโก้ <laughs> หาผลอื่นใช้ดีกว่าปะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมไปดูผลให้เอาไหม
โอ้โห เออโก้โก้ลองเดินหาผลไปไป โอเคครับเวลสามละ
เออเดี๋ยวดูดิ ผลแม็กมาเอ้ยผลผมบิดมัมขาย
ใช่เหรอ
ผลบิ๊กมัมขาย
ไม่ขายอะไรดื่นดื่นวะ อ้าว อะไรวะอยู่ดีมันก็ตัวแตกพี่โก้น่าเกลียดว่ะ
ไม่ปืนมันแรงเกินนี่ปืนมันแรงเกินโดด
คิริโตะคุงฉันรักเธอ
เฮ้ยทำไมมันเบาจังเลยอะมันอันนี้เบาก็เบาจริงนะเนี่ยตีทีละสิบ
อะไรก็ใช้ฟินล็อกเหรอ
เอ่อหนังสติ๊กอะผมพยายามหาที่มันตีเบาๆอยู่เนี่ย
อ๋อ slingshot เออ
จังไรแล้ว จังไรแล้ว
น่าเกลียดว่ะก็
แล้วผมพยายามตีมันอันนี้ก็ได้
โอ้แล้วผลประตูแม่งแบบกำมากอ่ะเดี๋ยวพี่เออเอาพี่เอารหัสหลักเข้ามาดีป่าวะ
เออแล้วผมไปเอารหัสหลักพี่เข้ามา
แล้วเข้าไงเราก็ไม่ได้เปิดให้พี่จอย
ผม ผมเอารหัสเรียกเข้ามาวะล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียไม่เอา เฮ้ยโก้โก้
ฮะ
อันนี้มันเป็นจริงๆแล้วหรือว่าพี่คิดไปเองวะทำไมไอ้ตรงนี้มันหัวโล้น
ปรมาจารย์นักสู้ไม่ได้เป็นตัวเดียว
ฮะ เดี๋ยว ไอ้ตัวนี้ไม่โล้นเหรอไม่ชุมชนคนหัวโล้น
<laughs> ไม่โลนเลยไปดูลิงไหมลิงอาจจะหัวโลนก็ได้
ไอ้โก้มันไม่โล้นดอกอันนั้นเป็นบอทเว้ยมันไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่ เอ็น พี ซี ถ้ามันล่นหลายตัวอยู่นะ
<laughs> มันเรื่องไอ้แสงโคตรยังนี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วโค้ดก็จะหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
ชุมชนคนหัวหล่น พี่ผ่าหาอย่างอื่นใช้ไป อื้อ โอ้ตอนนี้มันบังคับพี่เปลี่ยนเกาะก็แต่พี่ไม่เปลี่ยนด้วยพอดีต่อมขวางโลกพี่มันทำงานว่ะ
จอมขวางโลก
ข้าผู้ชายก็เป็นเลยถ้าโก้ไม่ใส่ฮังกี้แล้วก็ตี
ใช่พี่ยิงยิงตายครับยิงตายในครั้งเดียวเลย
งั้นก็ไปเป็นอันนี้ไหมล่ะไปเป็นมารีนไหมล่ะ
นี่ เออเดี๋ยวพี่ก็ตายอีก
ไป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 เปลี่ยนมารีเลยตอนนี้เลย
แต่ว่าเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
มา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  จังไรละบอกเอาคาปูชาลองคาปูชาดูดิ
เออเขาหายิงนัดเดียว
เอาเอาหน้า
ไปครับมาครับลุยครับ
ยิงเลยยิงเลย ไม่ต้องใส่ฮาคิดิ
<laughs> ไม่ได้ใส่แล้ว
ลองลองปืนอื่นดิมีไหมมีไหม
มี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 เยอะเลย
ได้เหรอ
ปืนปืนอ่ะปืนผมมีทุกปืนนะพี่
อ่าลองดูลองดูลองดู
ยกเว้นปืนบลุก นี่ได้นี่ได้นี่ได้อยู่นี่ได้อยู่ <laughs> แล้วก็ตีทีละตัวเหมือนเดิม
โอ้เลือกมันทำไมวะสุดท้ายก็ต้องทิ่มทีละตัวเออกูผลหนามมันแพงขึ้นใช่ป่ะ
<laughs> เนาะ ใช่ใช่ผลหนาวมันโกงแล้วตอนเนี้ยผมบอกเลยพี่น่าจะใช้ผลหนาวอ่ะแต่ว่ามันสุ่มให้ผล
เออ เออผลหลักหลักเก้าแสนในแค่นี้เองเหรอมาแล้วจ้า
ผลเก้าแสนมีดีแค่นี้เอง <laughs> มันเลื่อนแล้ว
โอ้แล้วพี่จะไปรัดเวลได้ไหมเนี่ยสภาพแบบนี้
ไม่ได้ ทำแปลก
อืม
โอเคไปครับ
เออไปสิบสี่ละก็พี่ว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วว่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคนดูรอผมแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอารหัสหลักมาแป๊บหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะมาสุ่มผลนะเพราะผลประตูผมคิดว่าไม่น่าไหวนะครับโอเคแป๊บ
ทำอะไร เอาจริง
เฮ้ยในที่สุดเฮ้ยโก้นี่ใครอะเอาหายไปแล้วโอเคผมได้มาแล้วนะครับผลอะไรก็ไม่รู้นะฮะผล มันคล้ายๆสับปะรดเลยนะครับ ผลอะไรโก้บักนัดบ่
มันเหมือนจริงนะเนี่ย
<laughs> โอเคกินเข้าไปเลยแล้วกันนะครับนี่
revamp ไหมพี่มัน revamp ไหมลองลองใช้ดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันอะไรกัน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันรีแวมอยู่มันก็มีขึ้นขึ้นขึ้นอยู่จะเห็นบ่
มันมันไกลมันไกลขึ้นหรือเปล่าอะไรคิดตัวเองอ้าว
มันเหมือนมันสูงขึ้นหรือเปล่า หรือเปล่า <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเรามาฟาร์มเลยนะครับมันตายปะ
ความรู้ระดับพระเจ้าไม่มีอะไร
อ่ะก็ทำอะไร เอาดีเอาดีเอาดี
แค่ลองปืน มันรวบได้ใช่ปะมันตีรวบได้ใช่ปะ
เอออย่างน้อยมันก็รวบได้เว้ยโอ้โห ตา ตาทำด้วยอะไรนี่
ตาเขขุมตาเข
ตาเบี้ยวอืม
เย้ เอาเรื่องครับ
อุ้ย โอ้โหรู้สึกว่าปลดปล่อยก็นี่แหละพลังที่แท้จริงของพี่เอง
ไร ไรเทียมทานจากโกโลโก
อื ม
วีสอง
ง่ายว่ะฟาร์มง่ายขึ้นเยอะ อืมเดี๋ยวค่อยๆ
เฮ้ยอยากรู้ skill สองมันมันจะ รีเวกยังไงวะ skill สองพี่เท่าไหร่นะ
skill สอง skill F เหรอ skill บิน
ไม่ ยูจังไร
มันใช้อ่ามันใช้ทั้งหมดสี่สิบ
อ๋อเล่นเกมชิวๆเดี๋ยวลาดเวลก็พอละ
อืม จะเวลยี่สิบละเอาให้ถึงเวลยี่สิบเลยเราไปตีกอริลล่าเลยแล้วกัน
โอเคพี่ผมยิงนั่นเดียวแล้วตายกอริลล่า
มา เฮ้ยขนาดนั้นเลย
ผมเถื่อนขนาดนั้นแหละ
นี่ไงก็ผลทรายตื่น มันมันรีเมคนะมัน rework อะแบบ skill มันดูแรงขึ้น
มานี่มานี่เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้
เออ
เท่าไหร่ละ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 
สิบเจ็ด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 
โอ้ยมันช้าขนาดนี้วะ
เหมือนช้าเลยวะเร็วกว่าตะกี้เยอะหรือจะเอาแบบเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นนะ <laughs> เมื่อกี้พี่เห็นนะก็ เฮ้ยแล้วไอ้มอนบนเกาะไอ้พวก เอ็น พี ซี บนเกาะนี่มันไม่หัวโล้นเหรอบนเกาะนี่ไม่โล้นวะก็
<laughs> ไม่เหมือนในสองในสามตัวที่แล้ว ไอ้ผมเสกเรือให้ไหม
มาโดนไม่เป็นไรพี่ว่ายน้ำได้พี่เป็นทราย
<laughs>
ว่ายได้ไหม
จระเข้เคมัน
ตัวน่าเกลียดเลยก็
จระเข้เคมัน
เรือเรือเสกเรือเสกเรือมาโอ้โห
เฮ้ย
สภาพ
ในตุ้งติ้วสองแต่
ให้พี่ว่ายน้ำไปเองยังดีกว่าเยอะเลย
ไปเลย
ดูรวยขึ้นมานิดนึงวันนี้เราไป ไหนดีเราไปรัดเวลเสร็จปุ๊บเราไปไหนต่อดีปะ
สกาย
เฮ้ยสกายเปียกแล้วเมื่อวานพี่ก็ไปมาแล้วนะ
ไม่เราไม่ได้ขึ้นไปตีเอเนียลไงครั้งนี้เราจะไปตีเอเนียล
เฮ้ยเมื่อวานพี่ก็ไปตีเอเนล
ดูคลิปไม่จบก็เงี้ย
มันดูบ้างนะข่าวอะโก้โก้โก้ โก้ไปเอาไอ้ผลตรงนั้นดิไอ้ไอ้ตัวสีชมพูอะ
ฮะ
เนี่ยไปเลยปาดเลยโก้ปาดเลย
ยายตุ้งติ้วสองแต่
เอ้ยเอาดิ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 เอ้ยคนเลื่อน
ฟาส อ่าอะไรเนี่ย Can you slow อะไรวะมันบอกว่าทำไมคุณช้าอะไรเหรอเลย
Can you show
อ๋อ Can you slow Can you slow <laughs> เหงาคุยกันเลย
ภาษาอังกฤษเกียรติสี
อยู่เรือครับน้องไม่มันมาแล้ว
โก้โก้มันกลับมาโก้เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ได้โก้มันดิโก้มันดิ
ไม่มันมาแล้ว ไอวิวตันมาอีกตัวแล้วว่ะพี่
เอาดิเอาให้หมดเลยดิไอ้โก้นี่ไม่เอาตันก็ดูเดินดุมดุมดุมจะมาต่อยพี่อ่ะอ้าต่อยไม่เข้าเฮ้ยรีแวมเหรอ
เอาพี่ก็เอาฟาร์ม skill เล่นไปก่อนโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดแล้วจะทำไงอ่ะ
ฉลาด ฮะ
ถ้ามันเกิดแล้วพี่จะทำไงล่ะ
เอาพี่ก็รอไง
เอา โก้
ฮะ
เรียกเฉย
<laughs>
<laughs> คนเลื่อนนะ
เพื่ออะไร <laughs> บอกขี้เลื่อน
ก็ มันเกิดแล้ว
เออ
อืมเอามันข้ามน้ำไม่ได้เหรอ
เออข้ามไม่ได้มันเป็นแค่จระเข้
โอ้ ข้าม เส้นบางๆไม่ได้ด้วย
จระเข้เคมัน
ล้ำเส้นไม่ได้ด้วยเหรอโก้
นะแค่นั้นแหละพี่จระเข้เคมันก็มีประโยชน์แค่นั้นแหละ
โก้มีประโยชน์แค่นั้นแหละ โอเคโก้ฆ่ามันเลยพี่ไม่ไหวแล้วพี่คูณสองจะหมดเร็วรีบฆ่ามัน เฮ้ยพี่เองพี่เองพี่เอง นี่ไง เรียบร้อยเวลสามสิบเอ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป Water Seven กันต่อเลยนะฮะเพื่อที่จะไป เออโก้เราฟาร์ม skill ให้ครบทุกอันเลยไหม
เฮ้ย skill เท่าไหร่วะ
ร้อยยี่สิบเอง จระเข้เคแมนอัปเดต
จระเข้เคแมน
อัปเกรดนี่ก็อัปเกรด
บินลงไปในน้ำตาย
นี่ไงเฮ้ยมันเท่นะเนี่ย แต่ว่าทำไมมันบินไปด้านหน้าแต่ว่าทรายออกมาตรงท้อง <laughs> มันแปลกๆว่ะ
เอาไม่ไปไหน
ก็ไปเอาเรือไงโก้ไม่ยอมเอาเรือแรงๆมาไงพี่จะมาเอาเรือแรงๆที่เกาะกลางเนี่ยมาดิมาส่งมามาเอาเรือให้พี่ดิ
ไม่เป็นไรพี่ผมมาแล้วอยู่แล้วพี่แม่งบินมาช้าอย่างวะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้มาพี่กำลังเดิน ก็ดูเหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลยก็
โอ้ อันนี้ อันนี้แหละมา
ว่าแล้วเครื่องดูดฝุ่นแมน
เครื่องดูดฝุ่น จะเป็นตะไคร่น้ำ
เฮ้ยมันขึ้น
เหมือนแมงหวี่อ่ะแมงหวี่แมงบินตอมเรือ
มันไม่ตกน้ำด้วยโก้ เอ้ามันขึ้นไม่ได้โอ้
เหมือนแมงหวี่บิน
เฮ้ย เคมันไม่ชอบน้ำ
เหมือน เหมือนแมงหวี่บินตอมเรือ
โก้แมงวี แมงวีบ
ผมไม่มีปีกเว้ย
เอ้ยไม่มีปีกแต่โก้ก็บินได้นะโก้เป็นนกแล้วช่วงนี้สาวก็ไปไหนวะ
อ่ะ
ช่วงนี้ว่าเขาไปเล่นกับเพื่อนเขาบ่อยนี่เขาอาจจะมีอะไรกันแล้วใช่ไหมโก้แบบอาจจะแอบแซบกันไง
แย่ว่ะแย่ว่ะแย่จัง
แกเป็นได้แค่ที่พัก
เอ้าทำไมมันหายไปไหนหมด
ไหนอะก็เนี่ยยืนอยู่ตรงม่วงนี่มันตัวอะไร ไส้เดือนบ่
เฮ้ยผมผมเห็นคนเดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึง
ตะกแตนตำข้าวบ่
อันไงฉันเจอแกแล้ว
อะไรอะไร
เอา
ฮะเจ้าพระเจ้าเหรอ
เอา ทหารเรือที่พระเจ้า
ไหน
ตรงนี้เวลตันด้วย
ไหนวะ
ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ย มันไปยืนทำอะไรตรงนั้นวะ
มันเวลตันมันมันเวลตันนะมันเวลมันเวลตันนะแต่มันมันมันยืนมันตีได้อะ
ฮะ เวลตันแต่ใช้ของแบบนี้เหรอ
สาม เออ
โห
ก็ก็ถูกของเขาปะหมัดเออแต่
มันชื่ออะไรอ่ะมันชื่อดังมีด
เล่นเลยอ่ะ เฮ้ย
ก็โดนนี่ไงวิธีฆ่าคนแบบไม่ต้องลงมือเองไงก็ ก็รอดูโศกนาฏกรรมได้เลยนะ แล้วแม่งโคตรเลวแล้วก็ เลวสองพันยี่สิบสองไง เฮ้ยเอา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 ก็ดูมันดิมันดิ้นนะมันเจ็บนะมันเจ็บ ก็จังไรเลย
ฟาร์มง่ายขึ้นนะเนี่ยผมว่า
ใช่เออ
เออพี่ผมว่ามันฟาร์มง่ายขึ้นเพราะมีผมช่วยเห็นปะ
เย่
ไปปะเออ
เย่ เย่ ทำไมอยู่ดีตัวมันถึงสลายไปตอนหน้าพี่วาโก้
โอ้ใช่หนังสติ๊กเนี่ย
ตอบฉัน
<laughs> ไม่มีอะไรพี่เอาให้หนัง
เร็ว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 ไอตัวบนนี่ดิ เนี่ย
โอเค
พี่แอคไม่นานเลยเนี่ยก็ อืม
เอาหวานแรงว่ะเฮ้ย
เกือบได้ซิลละอีกอันเดียวอีกอันเดียว เกือบได้ซิล
ฮะ
เฮ้ยโก้ไม่ต้องตีมันได้ไหม <laughs> ไม่โก้แม่งระเบิดอะ เมื่อกี้อะไมโก้มันเพี้ยนขึ้นมาเลย
โอ้ผมโดนในมือถือนะ
โอเคได้นี่ละ เคาะมันเคาะเคาะมัน
อ๋อ
เจ็บขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยไปปล่อย skill ด้วยมันไง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยการละเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ทำไมทำไมเสียงมันเหมือน skill ulti ของนั่น
เออเสียงมันเหมือน skill V ของผลตื่นเลย ของไอ้ทรายตื่นอ่ะ เฮ้ยกูเห็นป่ะตอนที่พี่จับอ่ะ มันแบบ
เออ
เนี่ย ดูดิ มันโดนง่ายเว้ย
เออ
มันโดนง่ายกว่านี่เว้ย
เอาวะพี่เริ่มความ
มันโดนง่ายกว่า ตื่นอีก
เดินเริ่มความง่ายกว่าเดิมแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
คอนเทนต์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้กันตอนนี้กัน
บักคอนเทนต์เกิด อืม ก็ดูดิมันแบบ
มามามา
พี่ว่ามันแบบ อันเนี้ยโหดนะ เอา พีพี
เออ
ได้เลยนะ มันไม่ต้องรอแบบวืบวืบวืบแบบเมื่อก่อน มันต้องรอแบบดูด ค่อยๆดูดใช่ป่ะ แต่นี่โดนปุ๊บติดเลย แค่เวลาโดนเราขยับไม่ได้
ปีมาคราวนี้เราน่าจะตีได้แล้วพี่
เฮ้ย
เราฟาร์มแบบ
ทำไมเรือมันไม่ขยับวะ
เราฟาร์ม เรือขี้กาก
<laughs> เรือขี้กาก
เรือขี้กากพี่ต้องคันนี้พี่
เสกใหม่มาเออ
คัน
ลำนี้แหละ โอ้โห ในที่สุด
เห็นไหม
เออ กูดูโคตรแรงอะ ออกตัวแทบ ออกตัวโคตรแรงอะ ก็ตัวแรงเลยเนี่ย ตัว ตัวแรงบึงการเลยเนี่ย ตัวลายบึงการเลยนะ
อยากพี่
เฮ้ยก็ดูดิวัยรุ่นขอผล
ไม่พี่ แย่ว่ะพี่พี่ได้ save ไว้ไหมก่อนนั่นอ่ะ
ฮะ save save save
เออไม่เป็นไรพี่เรา เออผมไม่ได้ save ไว้ว่ะ
ทำไม ฉลาด
ถ้าถ้างั้นถ้างั้นผมจะยืนอยู่ในเรือแล้วกันพี่จะไม่ขึ้นเกาะแล้วกันจะไม่ใจนี่
ขึ้น
ทำไม
ขึ้นดิ ต้องขึ้นดิ
ให้ผมไปตีช่วยเหรอ
เออ สภาพพี่คนเดียวตีไหวมั้ง อ้าว
ไหวพี่
บักเข้หาย อ้าว
เคมัน
มันเอาไปแล้ว
เคมันมันเอาไปกินแล้วพี่
อ้าว
ไม่มีพี่เปิดอะไร
โคตรไอ้เข้ โคตรไอ้เขี้ยวหายไปแล้วก็ แย่ว่ะ
พี่เอาไปเอาสักร้อยหนึ่งปะมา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 เรื่อยๆไป
ไปไปไปก่อนไปฟาร์มไป โอ้ คอนเทนต์ก็หาย
พี่กลับไปนี่ได้ผมผมต้องผมไม่ได้ save ไว้อ่ะแม่ง
มีคนถามว่าพี่เป็นคนอีสานเหรอครับ
นี่ว่าตี
<laughs> สำเนียงแบบนี้ คนใต้มั้ง
ซับเนียแบบนี้น่าจะคนใจ
บักลาเร็ว ถ้าคุณผู้ชมได้เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะไรเนี่ยนะครับ เสียงดังๆอ่ะคือตอนนี้บ้านผมฝนตกนะครับ แล้วผมก็ต้องมานั่งอัดคลิปท่ามกลางสายฝนนะฮะ เย้ทำไมที่จังนะครับพี่ พี่ใช้ดาบอะไรครับ โอ้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ ดาบคู่ โอ้พี่ พี่นึกว่าไฟที่เขาไว้จัดคอนเสิร์ตอะ บูม
ไปนอน
เป็นไง โคตรตรึงไง
มันตีผมไม่เข้าด้วยไง
อืมไม่ตีพี่
เออ
พี่ไปหกสิบแล้วเนี่ยโก้ไวจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราไปตีไอ้นั่นไหมไอ้นั่นนะเดี๋ยวเรา skill ก่อนแล้ว
ตีละ เฮ้ยกูจะไปรีบตีมันด้วยโหดูดิ
ตีมัน
แล้วก็ต้องมานั่ง ดีดไข่ป๊อแปะป๊อแปะ
อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตีให้เลยอ่ะเรียงตัวเลยเนี่ยอ่ะ
เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ทำดีๆก็เป็นนี่
เออ
เออ
มึงนั่งแล้วนั่งเหงาอยู่เนี่ย
ทำดีๆก็เป็นนี่ก็ เอ
อีกแล้วครับอีกแล้ว
้ย เอ้ย
มันน่าจะโดนอีกตัวหนึ่งด้วยวะ
ไม่โดน มันมันร่วมได้ป่าวะโก้ไอ้ skill ทรายขังๆอะลงศพทรายอะ
ไม่ไม่รวมไม่รวมไม่รวมพี่มันมันรวมแค่คนเดียว
อืม
ไม่ระยะไกลอย่างอ่ะ
อุ้ย ดีเกิน ตอนนี้เวลพี่หกสิบเก้าส่วน mastery พี่เจ็ดสิบละเจ็ดสิบเอ็ดละตอนนี้เจ็ดสิบสองละ
ผมโดนตีให้ทั้งหมดเลยนะพี่
โอเค
ที่เหลือก็ก็ก็อันนี้
อุ้ยแค่มันโดนเฉียดเฉียดมันก็ดูดขึ้นฟ้าแล้วอะโก้ เนี่ยเวลาพี
มัน
วี พี อ่ะเราก็แค่ไม่เอา skill X ตื่นไปไงโก้แล้วก็ใช้ skill X ของผลนั้นเนี่ยเออพี่ว่าได้นะ
แต่มันไม่แรงไงพี่ ไม่แรงไง
มันก็จับแล้วไว้ combo ไงไม่ได้เน้นแรงอยู่แล้วนี่ปกติ อืม
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้
นี่นี่ขนาดไม่แรงนะก็
<laughs>
<laughs> บีบไขมันแตกเลย
เอาพี่พี่พี่ลืมพี่ลืมไปตัวข้างหลังไปวะ
ไหน
นั่นน่ะข้างหลังอ่ะสองตัวน่ะนะ
อืม
อ่ะ
อ้าวแล้วไปจับตรงไหนวะเนี่ย skill หายไม่ติดเสาโอเค อืม โก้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 
ตรงนี้ตรงนี้จะรีแล้วนี่
โอ้โห
เย้
เฮ้ยเท่จังวะ เฮ้ยโคตรเท่เลยโก้
เฮ้ยจะไหววะเนี่ยตีเนี่ ย
skill V คืออะไรโก้คือทรายดูดใช่ป่ะ
ไม่ไม่ skill V ก็คือเป็นเป็นแบบปลาขี้ไก่ขี้ไข่ใส่เขา
ใช่เหรอวะ
เออปลาก้อนขี้ไข่ใส่เขา
ไอ้ skill นี้น่าจะไร้ประโยชน์สุดแล้วพายุหมุน
<laughs> ปลาก้อน
<laughs> พี่ยังหาประโยชน์จากมันไม่ได้เลยตอนนี้ มันต้องใช้ระยะใกล้ด้วยอ่ะ
มัน ระยะไกล ไอพี่ตอนนี้พี่เท่าไหร่ละ
อ้าวไม่โดน ชิบหาย
จะจะ
คือคุณผู้ชมสามารถเอาไปเล่นต่อได้เลยนะครับหรือใครที่อยากเปลี่ยนผลก็ไปหาเปลี่ยนผลกันได้นะส่วนผมก็จะฟาร์มทิ้งไว้อย่างนี้แหละนะครับเฮ้ย เกือบโดน ไหนก็ไปไหนละ
นี่เป็น ทีวีของพี่แม่งจะขึ้นหนึ่งร้อย
นี่ไงจะหนึ่งร้อยละ
เออปกติปกติมันทำไม่เคยขึ้นเลยวะ
เออ เออมันอัปเดตมาใหม่ไงแล้วมันฟาร์มสนุกอ่ะ อืม
เอาเนี่ยตรงนี้ตรงเนี้ย หลังข้างหลังผมเล่น
ไหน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 
ผมเล่นตีอย่างนี้แม่งสบายกว่าเยอะแล้วเล่นพี่เดินตามมาตีเอาเองอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยตีทิ้งไปแล้ว
เอาโก้โก้โก้น่าจะทำงี้ตั้งนานแล้วเว้ยจริงๆนะน่าจะคิดได้เนาะ
โอ้ยผมเป็นคนฉลาด
โอเค
อ่ะ
อู้
อีก อีกเท่าไหร่พี่พี่จะครบมาร์ทอ่ะ
พี่ว่าอีกอีกค่อนข้างที่จะไม่นานหรอกอีกแค่ ตอนนี้เก้าสิบสี่ละอีกนิดเดียวเองโก้ไปตีบอสเลยป่ะป่ะ เดี๋ยวพี่คูณสองมันจะหมดก่อนกลัวคูณสองจะหมด
ตีตีมันตีมันเล่นก่อนอ๋อไม่ตีมันก่อนวะ
กลัวคูณสองหมดกลัวคูณสองหมด
โอเคป่ะใส่ใส่ยังใส่ยัง
เรียบร้อยแล้วพี่จัดการเลยเนี่ย อืมคอมโบ ตึงเกิน น้ำเมจก็แรงนะสองสามร้อยเลย
โอเคอยู่นะครับ
แล้วก็ไม่ต้องเข้าไปใกล้ด้วยเนี่ยจับได้เลย อืม
ไอ้กระเดือมเยอะเลยว่ะ
นี่ไงโก้
โอเคครับแล้วก็ตายตายจาก skill ของพี
มีทางเว้ยพี่เป็นจระเข้เคแมนอัปเกรดเลยนะก็
จระเข้คีแมนแพทเก่าคนไรประโยชน์
<laughs> แพทเก่ามันก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าแพทนี้ดีกว่าไง เย้ทำไมเท่จังเลยครับพี่เอามาจากไหนครับพี่
ครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับพอดีไปปล้นดาบโอดิ้งมาครับ
ใช่เออ
เออ จะเอาเท่าไหร่เนี่ยเอาเดียว
ทุเรศจังวะ โอ้สุดท้ายก็ต้องตายแบบนี้เหมือนเดิมแหละเอ้า
จระเข้
แย่ละเอ้า
ไม่โดนเดี๋ยว skill เดียว ไม่
โดนอยู่เว้ยโอ้ตกใจหมด อื
ไม่โดน
ม
ผมพยายามล็อกให้แล้วเนี่ย
ตีมัน ตีมัน อืม กันละ กันละ
เดียวเลยครับ
โอ้ชีวิตแม่งทำไมเป็นอะไรแบบนี้วะเนี่ยเออ
เดียว เลยครับมันนี่
กูฆ่ามันได้ฆ่ามันเลยเชื่อพี่ฆ่ามันเถอะพี่ไม่ไหวแล้วก็ไอ้สุดจะทนกับคนอย่างเจ้า
จระเข้เคมัน
ตายยัง
ยัง
ตายยัง
เดี๋ยวเดี๋ยววันนึงขอขอขอเปลี่ยนดาบก่อน
ตายยัง
ยัง
ตายยัง
รีบอะไรวะเว้ย
ตายยัง
เออ
เออเอ้ยด้วยเว้นหยอก
ตายละ ในแว่นมานี่เอาเลยนะ
ฟาร์มต่อนี่ครับอีกนิดเดียวก็ตอนนี้พี่ได้มาร์ทมาเก้าสิบเก้าพี่ต้องฟาร์มต่ออีกนิดนึง โอ้
บอกนะมัด
เริ่มขึ้นยากแล้วนะ
เราต่อไปเราจะไปไหนดีพี่เราเราตีนี่เสร็จเราจะไปไหนต่อดี
ที่ชอบที่ชอบ
<laughs> ไปที่ชอบที่ชอบอ่ะ
เออ อืมดูด
ไม่เห็นประโยชน์จาก skill ซี
แต่ก็ใช้ได้อยู่ เออเวลหนึ่งร้อยแล้วโก้ ตอนนี้มาร์ทก็ร้อยสี่ละอีกแค่สิบหกใช่ป่ะเออสิบหกก็ก็ตีแล้วก็เดินไปเลยก็ได้แหม่โอ้ มายืนยกแงงยกแงง
ไก่ <laughs>
นานว่าแล้ว
โอ้ยมันลั่นมือมันลั่นพอดีพอดีหมามันนี่ละ
หมาแก่
สายตาสั้น นี่ไม่เกลียดละ
<laughs>
ไม่ไม่เหมือนใครบางคนแบบนี้นะพี่
ไม่อะไรอะไรอะไร
อุ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรเท่าไหร่แล้วพี่เท่าไหร่ละ
เท่าไหร่เขาก็ไม่เอา
<laughs> อันหกต้องว่าไงครับ
โอ้กูเป็นไรชอบตีตัวนั้นตายวะ
<laughs> โทษ
เออ หนึ่งศูนย์แปดแล้วหนึ่งศูนย์แปด
โอ้โหดิ เก่งเกินไป ตรงนี้
อันนี้ตียังยังไม่ตีใช่ปะอันนี้ตียังตีแล้วเออ
อ่า ตรงนี้เลยโล
อันนี้ตียังเออตีละ
เออ
ข้อกระได
ตามไทยขึ้นกว่าเยอะ
เวลขึ้นโคตรไวอะก็พี่ว่าผลซ้ายนี่แหละฟาร์มง่ายสุดละ
ไม่ดี พี่น่าจะเอาผลผลดอฟาร์มเนาะ
โหถ้าผลดอนนะป่านนี้พี่น่าจะเวลประมาณสามสิบอะ
<laughs> ไม่ทำเลยขี้เกียจทำเลย
โอ้เกียทำแล้วทิ้งแล้ว บิดเนี่ยตามเคยก็ ตามสไตล์ตามสไตล์
อย่าพูดพี่
<laughs> พอพอพอ ก็รู้เออ
รู้เดี๋ยวไม่รู้อะไร
พ
อย่าเลย
ูดไม่ออกเลยพูดไปไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าตัวมาเห็นพี่ไม่เอาเจ้าตัวยังดูช่องผมอยู่
ใช่เหรอ
เออ
เขามาดูโก้ด้วยเหรอ
ก็ดูดิ
เยส อีกแค่สองโอ้โหตัวนี้ก็ไม่ตีเนาะไหม <laughs> รีบร้อนเนอะ ไปวิ่งเลยหมาดอน เออโอ้ยโก้เป็นไรวะต้องฆ่ามันโอ้ คันเขียววะ
ตามสเต็ป
<laughs> ตามสไตล์ อืมอีกอีกมาหนึ่งอีกมาหนึ่งอีกมาหนึ่ง
อะไรอะ เย้ ปึ้งเรียบร้อย
ยังยังยังอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง <laughs> อีกตัวหนึ่งอะไรอะไร ปึ๊บ อือในที่สุด เป็นครั้งแรกที่เราฟาร์ม skill ผลจนครบไว้ก็ เฮ้ย อะไรนี่ เท่จังวะ มันเครื่องควายเฮ้ยนี่มันผลตื่น
อุ้ย
ไอ้โก้หมวกมันหายใช่ปะหรือพี่คิดไปเอง
แม่ เหลือไว้แต่ทรงผม
สุ่ม สุ่มแล้วได้ผล
ผมอะไร
ผลสโมเกอร์
เอามากินหน่อย
ไม่กินเหรอครับทำไมหรอครับ
เก็บเก็บเก็บไว้ในกล่องอ่ะ
ไอ้โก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 ้ อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่มามาลีนมาลีนโอ้โห
เก็บไว้ในกล่องพี่เก็บไว้ในกล่องเก็บไว้ในกล่องอะไรดิ โมจิป่ะ
อะไร โก้ คนเล่นโอ้ยมันเดินออกมาได้ไงนี่
อันเนี้ย you have football ไปก่อนอันนี้จะไปก่อนไหนเนี่ย
ไม่ไปละมันไม่ให้พี่อ่ะพี่งอนนะ
It's side bro it's good please <laughs> โคตรหิวอ่ะ
อยู่ดิ นะขอร้องได้โปรด please โอ้มันไม่ให้โก้ดูดิอะไรวะ
ของเกม
โอเคครับคุณผู้ชมครับในคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาละใครชอบคลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่าทำไมช่วงนี้พี่ไม่ค่อยใส่เอฟเฟกต์ตบมุกหรืออะไรพวกนี้เลยนะครับก็คือผมพยายามที่จะใช้ตัวเองเป็นเครื่อง entertain นะครับผมพยายามที่จะไม่ใช้เอฟเฟกต์อะไรเสริมนั่นเองนะฮะมาดูซิว่าคนดูจะยังดูและสนุกไหมนะครับโอเคสนุกหรือไม่สนุกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับเพื่อนก็ปิดคลิปพี่หน่อยเดี๋ยวไม่ต้องแต่งตัวให้หรู
พอมีกระจูเป็นไอดอลไม่ใช่
เอ้ยโก้โก้น่าเกลียดว่ะ
世界にただ僕は透き通って見えなくて熱がないで僕のことは誰かが描いた世界の中で。